เฉลยแล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ภาพตะกร้าผ้าก่อนถูกจับโป๊ะมีเสื้อผู้หญิง หลังจากเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจว่าสาเหตุเลิกอดีตแฟนสาวเบลล่าราณีแคมเปญพูดไปหมดแล้ว เราคุยกันมาสักพักแล้วคนเราคุยกันก็จะปรึกษากันรวมถึงเรื่องการปรับลดสถานะเหลือแค่พี่น้อง โดยยังมีความหวังดีต่อกันทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่มีเรื่องมือที่สามหรือเรื่องอื่น แต่มีมุมมองบางอย่างที่ว่าอยู่ในสถานะพี่น้องจะดีกว่ามีเหตุและผลคุยกันตลอด ผมยังเย้มว่าตอนนี้นั้นมีคุยกับสาวนอกวงการแล้วด้วยค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมเวียร์เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งตะกร้าผ้าที่ตั้งอยู่ในรถ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า รับเด็กส่งผ้าซักไหมครับถ้าใช้ใจไม่มีค่าใช้จ่ายครับไปนอนก่อนครับสงสัยง่วง หลังจากนั้นมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าในตะกร้ามีเสื้อลายเสือดาวด้วยเฮีย แต่จะเป็นเสื้อใครนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน จนมีชาวเน็ตอีกท่านเข้ามาเฉลยว่าเสื้อตัวนี้เป็นของแม่เวียร์ พร้อมให้กลับไปดูรูปวันที่ 12 สิงหาคม เอาเป็นว่างานนี้ก็หมดข้อสงสัยแล้วนะชาวเน็ตทั้งหลาย